พุ้น อีหนอนตัวร้ายมันมาแล้วทุกคน ใสกิ้งลิ่งแสดงว่าเพิ่งเกิดมา พุ้นน่ะ ปื๊ด คือหาญอาจหาญแท้พุ้นน่ะ ฉันอุตส่าห์ทะนุถนอม พุ้น กินบ่ได้ดอกมันเหม็น ปื๊ด พุ้นน่ะ หยวบหยาบหยวบหยาบอยู่ เอ้ย สะออนแท้ มาขึ้นต้นหยังบ่ขึ้น มาขึ้นต้นอันชะอมฉัน มันแฮ่งเกิดยาก อุ้ย พุ้นน่ะ มายั่วกูแท้น้อ กูคันแข้ววึบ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  ถ่ายวิดีโอแล้วกูสิจัดการมึง เอ๊ะ มันน่ะ พุ้นน่ะ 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 มาแม่ มาแม่ มันว่า ปื๊ด พุ้นน่ะ บื้อ หยวบหยาบ หยวบหยาบ พุ้น ปื๊ด กูสิเอาหยังมาฆ่ามึง พุ้นน่ะ มาเหม็นแท้น้อ บัดนี้น้อ มาแต่เช้าแท้น้อ พุ้น พุ้น คันแข้วหนีก่อน